ผลกระทบของความคลุมเครือทางกฎหมายต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่จะเป็นรายชื่อสมาชิกนะครับ ที่มาและความสำคัญ ในกระบวนการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถือเป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย คุ้มครองสิทธิของประชาชน และบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นระเบียบ อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในบางกรณี อาจได้รับผลกระทบจากความคลุมเครือของกฎหมาย เช่น บทบัญญัติไม่ชัดเจน ข้อกฎหมายที่ล้าหลัง หรือการตีความกฎหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบนำไปสู่การใช้อำนาจที่ไม่เหมาะสม การไม่เท่าเทียม และการละเมิดสิทธิโดยไม่ได้ตั้งใจ ความคลุมเครือทางกฎหมายสร้างอุปสรรคในสถานการณ์สำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้หลายกรณี เช่น การจับกุม ตรวจค้น หรือดำเนินคดีผู้กระทำผิด หากเจ้าหน้าที่ตีความกฎหมายไม่ชัดเจนหรือแตกต่างกัน อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ ทั้งยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีผลต่อกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางกลุ่มจึงมีความสนใจจะศึกษาปัญหาดังกล่าว ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อวิเคราะห์ถึงผลกระทบปัจจัยและแนวทางการแก้ปัญหาเป็นรูปธรรม เพื่อให้สามารถเข้าใจได้อย่างมากขึ้น หาดำเนินการแก้ไข เพื่อให้ระบบกระบวนการยุติธรรมยังคงยุติธรรมต่อไป
คำถามการวิจัย 1. ความคลุมเครือทางกฎหมาย มีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ 2. ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดความคลุมเครือในทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ 3. ความคลุมเครือทางกฎหมายมีผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ วัตถุประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อการศึกษาผลกระทบของความคลุมเครือทางกฎหมายต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ 2. เพื่อการศึกษาผลกระทบของความคลุมเครือทางกฎหมายต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ 3. เพื่อเสนอแนวทางการแก้ปัญหาและปรับปรุง เพื่อลดปัญหาความคลุมเครือทางกฎหมายและเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ขอบเขตการด้านวิจัย ขอบเขตด้านสถานที่ โดยมุ่งเน้นการเก็บข้อมูลภาคสนามในเขตพื้นที่ภาคกลาง โดยครอบคลุม 3 จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และพระนครศรีอยุธยา เขตด้านประชากรการศึกษาผลกระทบของความคลุมเครือทางกฎหมายต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ มุ่งเน้นการเก็บข้อมูลจากกลุ่มประชากร โดยมีหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายหลัก ข้าราชการตำรวจทุกระดับในจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และพระนครศรีอยุธยา ตำรวจในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้กฎหมาย ทั้งในงานสอบสวน ปราบปราม และจราจร และประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในสถานีตำรวจในจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และพระนครศรีอยุธยา เก็บข้อมูลหน่วยงานตำรวจใน 3 จังหวัด ได้แก่ สถานีตำรวจนครบาลในกรุงเทพ สถานีตำรวจในจังหวัดสมุทรปราการ และพระนครศรีอยุธยา ขอบเขตเชิงประชากรกลุ่มตัวอย่าง ประกอบด้วย ตำรวจชายและหญิง ทุกช่วงวัย ทุกตำแหน่ง และทุกระดับการศึกษา ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในสถานีตำรวจ ทั้งเพศชายและเพศหญิง อายุ 18 ปีขึ้นไป
ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตเนื้อหา การศึกษาเรื่องผลกระทบของความคลุมเครือทางกฎหมายต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจใน 3 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และพระนครศรีอยุธยา มุ่งเน้นเนื้อหาดังต่อไปนี้ 1. ความคลุมเครือของกฎหมาย การตีความที่แตกต่างกันในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ ช่องว่างหรือข้อบกพร่องในกฎหมายที่ส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ตัวอย่างของกฎหมายที่เป็นปัญหาทั้งในกฎหมายอาญา กฎหมายจราจร หรือกฎหมายป้องกันและปราบปรามยาเสพติด 2. ผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ อุปสรรคที่ตำรวจต้องเผชิญในสถานการณ์จริง ความล่าช้าในการตัดสินใจหรือปฏิบัติงาน ผลกระทบต่อความมั่นใจและความเป็นธรรมในการบังคับใช้กฎหมาย 3. ความคิดและข้อเสนอแนะ ทัศนคติของตำรวจต่อปัญหาความคลุมเครือทางกฎหมาย ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงหรือแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แนวทางสนับสนุนการทำงานของตำรวจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน
ปัญหาความคลุมเครือของกฎหมาย เป็นประเด็นที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในวงการวิชาการและการปฏิบัติหน้าที่ทางด้านกฎหมาย โดยมีการศึกษาและงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นถึงต้นเหตุ ผลกระทบ และแนวทางแก้ไข ความหมายและลักษณะของความคลุมเครือในกฎหมาย ความคลุมเครือของกฎหมาย ซึ่งหมายถึงการที่กฎหมายมีถ้อยคำหรือข้อความที่เปิดโอกาสให้เกิดการตีความหลากหลาย หรือไม่มีความชัดเจนเพียงพอในการปฏิบัติลักษณะของความคลุมเครือ ในกฎหมายมักปรากฏกฎหมายในรูปแบบการใช้ถ้อยคำที่กว้างเกินไป ขาดความชัดเจน
สาเหตุของความคลุมเครือทางกฎหมาย ได้แก่การร่างกฎหมายที่ไม่ชัดเจน ผู้ร่างกฎหมายอาจตั้งใจเปิดช่องว่างให้เกิดความยืดหยุ่นหรือความละเอียดรอบคอบในการกำหนดถ้อยคำของกฎหมาย ในสมัยนี้กฎหมายบางฉบับไม่ได้ปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่นการพัฒนาเทคโนโลยี ต่อมาความขัดแย้งระหว่างกฎหมายหลายฉบับ ความคลุมเครือจากบทบัญญัติที่ขัดแย้งกันในกฎหมายต่างฉบับ เช่น กฎหมายสิ่งแวดล้อมและกฎหมายผังเมือง
ผลกระทบของความคลุมเครือทางกฎหมาย ผู้ที่ได้รับผลกระทบนี้ได้แก่ 1. เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ มักประสบปัญหาในการตีความข้อกฎหมาย ทำให้การตัดสินใจในการปฏิบัติงานเป็นไปอย่างล่าช้า 2. ระบบยุติธรรมของความคลุมเครือ ทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่เสมอภาค ส่งผลให้เกิดการปฏิบัติหรือสร้างช่องทางสำหรับการใช้อำนาจที่ผิด 3. ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการบังคับใช้กฎหมายที่คลุมเครือ อาจสูญเสียความมั่นใจต่อระบบยุติธรรม
แนวทางการแก้ไขปัญหา 1. ปรับปรุงการร่างกฎหมายโดยการใช้ภาษาที่ชัดเจน และกำหนดนิยามคำสำคัญในกฎหมาย 2. การอบรมผู้บังคับใช้กฎหมาย เพื่อเพิ่มทักษะในการตีความกฎหมายและการปฏิบัติหน้าที่ที่เหมาะสม 3. การปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัย ทบทวนกฎหมายอย่างต่อเนื่องให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน ความไว้วางใจของประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถือเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดสำคัญที่สะท้อนถึงความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของระบบยุติธรรม ความหมายของความไว้วางใจต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ หมายถึง ความเชื่อมั่นต่อประชาชนว่าตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ซื่อสัตย์สุจริต และปกป้องสิทธิของประชาชนโดยไม่เลือกปฏิบัติ โดยความไว้วางใจนี้จะเชื่อมโยงกับการรับรู้ถึงความถูกต้องของกระบวนการยุติธรรม และความว่ากฎหมายบังคับใช้อย่างยุติธรรมและโปร่งใส
ต่อมานะครับ เราจะพูดถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อความไว้วางใจของประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถแบ่งออกได้เป็นดังนี้นะครับ ปัจจัยเชิงโครงสร้างและปัจจัยเชิงปฏิบัติการ ปัจจัยเชิงโครงสร้างนะครับ ได้แก่ ระบบบริหารงานตำรวจ การคอร์รัปชัน และความโปร่งใสขององค์กรตำรวจ ส่วนปัจจัยเชิงปฏิบัติการนะครับ เช่น พฤติกรรมของตำรวจ ในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพ การสื่อสารอย่างสุภาพ และการให้ข้อมูลที่ชัดเจนแก่ประชาชน ผลกระทบของความไว้วางใจที่ลดลงในงานวิจัยนะครับ ระบุว่า หากความไว้วางใจของประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจลดลง ส่งผลทั้งระบบยุติธรรมและความสงบสุขในสังคม โดยประชาชนนะครับอาจจะปฏิเสธความให้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ไม่รายงานเหตุที่เกิดขึ้น หรือเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนะครับ หรือแม้แต่ จะเกิดการต่อต้านการบังคับใช้กฎหมายในบางกรณีนั่นเองครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ศึกษาผลกระทบของความคลุมเครือทางกฎหมาย จะช่วยให้สามารถระบุข้อบกพร่องในช่องว่างในกฎหมายที่ส่งผลต่อการบังคับใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการปรับปรุงกฎหมายได้อย่างชัดเจนและทันสมัยมากขึ้น ลดปัญหาความไม่ชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ 2. การศึกษาจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความเข้าใจในกฎหมายที่ชัดเจนและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ ลดความเสี่ยงในการตัดสินใจผิดพลาด และสามารถใช้อำนาจในการบังคับใช้กฎหมายอย่างถูกต้องและเป็นธรรม 3. นักวิชาการ นักวิจัย และผู้สนใจทั่วไปสามารถนำผลการศึกษาไปเป็นแนวทางในการพัฒนาองค์ความรู้ในประเด็นความคลุมเครือของกฎหมาย และในประเด็นความไว้วางใจของประชาชนต่อข้าราชการ เพื่อเป็นการพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ในด้านนี้ให้มีความแข็งแกร่ง น่าเชื่อถือ สามารถนำไปเป็นแนวทางกำหนดนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับองค์กรและสังคมต่อไป